เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเราทำงานหนักทุกวัน ตื่นแต่เช้า ฝ่ารถติด เบียดเสียดผู้คนบนรถไฟฟ้าเพื่อไปทำงาน กลับบ้านมืดค่ำแต่ทำไมตัวเลขในบัญชีของเราแทบจะไม่ขยับไปไหนเลย ความรู้สึกเหนื่อยล้าที่ต้องคอยนับวันรอว่าเมื่อไหร่เงินเดือนจะออก เสียงแจ้งเตือน SMS ที่ทำให้ใจชื้นได้แค่วันเดียว แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมานั่งกุมขมับกับบิลค่าใช้จ่ายสารพัดทั้งค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าบัตรเครดิต หรือแม้แต่ค่าไฟที่แพงขึ้นทุกเดือน มันเหมือนกับเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีวันหยุด หลายคนโทษตัวเองครับว่าเราหาเงินไม่เก่ง หรือเราขยันไม่พอ แต่จริง ๆ แล้วคุณอาจจะกำลังต่อสู้ผิดสนามอยู่ก็ได้ครับ เพราะศัตรูที่แท้จริงที่กำลังกัดกินความมั่งคั่งของคุณอย่างเงียบเชียบที่สุด ไม่ใช่เจ้านายที่กดเงินเดือน และไม่ใช่เศรษฐกิจที่ฝืดเคืองเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเงินเฟ้อที่ทำให้ข้าวกะเพราจานโปรดของคุณ ราคาพุ่งขึ้นทุกปี โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว และอีกศัตรูตัวฉกาจก็คือความไม่รู้ หรือการขาดความรู้ทางการเงินที่ถูกต้อง ที่ทำให้มูลค่าเงินที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ค่อยๆ ละลายหายไปต่อหน้าต่อตา ถ้าวันนี้คุณยังก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยวิธีการเดิมๆ แล้วคาดหวังว่าสักวันจะรวยขึ้น ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่า ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตอย่างอบอุ่นครับ วันนี้ผมไม่ได้มามือเปล่า แต่ผมพกแผนที่ขุมทรัพย์ ที่จะพาคุณหาทางออกจากการวิ่งไล่ตามเงิน หรือวงจรหนูถีบจักรนี้ให้ได้สักที กับหนังสือที่ชื่อว่า Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ตำราการเงินทั่วไปนะครับ แต่เปรียบเสมือนการกลั่นประสบการณ์ลองผิดลองถูกกว่า 20 ปี ของคุณพอล ภัทรพล ที่ได้รวบรวมเคล็ดลับและความลับทางการเงิน ในแบบที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรา ไม่ว่าจะเป็นวิธีเสกเงินให้งอกเงยแบบที่คนรวยเขาทำกัน หรือการกระชากหน้ากากกับดักความเสี่ยงที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด จนทำให้เงินหายไปมหาศาล เนื้อหาข้างในจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินของคุณไปตลอดกาลครับ แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกัน ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่ฟังแล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาเต็มๆ หรืออยากมีเล่มจริงไว้ครอบครอง ลิงก์สั่งซื้อรออยู่ที่ description เรียบร้อยแล้วครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปไขความลับสู่ความมั่งคั่งพร้อมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปแกะรอยแผนที่ขุมทรัพย์ในเล่มนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าของลายแทงนี้กันสักนิดครับ เพราะเรื่องราวชีวิตของเขาคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่า แนวคิดในหนังสือเล่มนี้ทำได้จริง หลายท่านที่ติดตามวงการบันเทิงมานาน คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับคุณพร ภัทรพล ศิลปาจารย์ ในฐานะพระเอกแถวหน้าของเมืองไทย นักร้องและพิธีกรมากความสามารถ ภาพจำของเราในตอนนั้นคือชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดัง และแน่นอนว่าต้องมีรายได้มหาศาลจากการทำงานในวงการ ดูเหมือนชีวิตจะสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันเริ่มตรงนี้ครับ คุณพอลเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยที่ตระหนักได้เร็วว่า การมีชื่อเสียงและรายได้สูง ไม่ได้การันตีความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เพราะรายได้จากการแสดงคือ active income คือการเอาแรงและเวลาไปแลกเงิน วันไหนป่วย วันไหนหยุด หรือวันไหนที่กระแสความนิยมเปลี่ยนทิศ รายได้ตรงนั้นก็พร้อมจะหายวับไปทันที เหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่หยุดไม่ได้ ด้วยความตระหนักรู้นี้เองครับทำให้เขาตัดสินใจครั้งใหญ่ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากหน้ากล้อง สู่เบื้องหลังกระดานหุ้นและโลกธุรกิจ ผันตัวมาเป็นนักลงทุนแบบ full time คุณพอลใช้เวลากว่า 20 ปี ในการศึกษาลองผิดลองถูก เขาไม่ได้แค่จำทฤษฎีมาเล่านะครับ แต่เขาลงสนามจริง เจ็บจริง เสียเงินจริง และเรียนรู้วิธีที่จะกลับมาชนะตลาดได้จริง จนสามารถเกษียณตัวเอง หรือมีอิสรภาพทางการเงิน ได้ตั้งแต่อายุเพียง 35 ปี ดังนั้นเนื้อหาทุกบรรทัดใน Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต จึงไม่ใช่ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เข้าใจยากบนหอคอยงาช้าง แต่มันคือวิชาชีวิตที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผู้ชายคนนี้ ผู้ชายที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จากคนทำงานกินเงินเดือน หรือรับค่าจ้างรายวัน สามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นผู้มั่งคั่งได้ ด้วยความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง และคำว่าความรู้นี่แหละครับ คือกุญแจดอกแรกที่สำคัญที่สุด คุณพอลมักจะย้ำเสมอว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเสี่ยง คือความไม่รู้ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนสองคนที่มีเงินต้นๆเท่ากัน ผ่านไป 5 ปี 10 ปี ผลลัพธ์ปลายทางถึงต่างกันราวฟ้ากับเหว อะไรคือตัวแปรที่ซ่อนอยู่ตรงกลางนั้น เดี๋ยวเราจะไปไขคำตอบเรื่องนี้กันต่อเลยครับ
คำตอบก็คือ ช่องว่างของความรู้หรือ knowledge gap ครับ คุณพอลเขียนไว้ในหนังสือได้อย่างน่าสนใจมากครับว่า คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด คิดว่าความเสี่ยงเกิดจากการลงทุน เช่น ลงทุนหุ้นแล้วเสี่ยง ลงทุนอสังหาแล้วกลัวจมทุน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในโลกของการเงิน ความเสี่ยงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ทำแต่เกิดจากความไม่รู้ในสิ่งที่ทำต่างหากครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ สมมุติว่ามีเพื่อนรักสองคน ชื่อนายกกับนายขอ ทั้งคู่เริ่มต้นทำงานพร้อมกัน และมีเงินเก็บก้อนแรก 100,000 บาทเท่ากันเป๊ะ นายกเป็นคนระมัดระวังตัวมาก แต่ขาดความรู้เรื่องการเงิน เขาเลือกที่จะเก็บเงิน 100,000 บาทนี้ไว้ในบัญชีออมทรัพย์ธนาคาร เพราะรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด เงินต้นไม่หาย ในขณะที่นายขอ เขาใช้เวลาศึกษาหาความรู้เรื่องการจัดพอร์ตการลงทุน เขาเข้าใจเรื่อง asset allocation เขาแบ่งเงินไปลงทุนในกองทุนรวม ในหุ้นพื้นฐานดี และพันธบัตรรัฐบาล เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี ลองทายดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น เงิน 100,000 ของนายกที่นอนนิ่งอยู่ในธนาคาร ตัวเลขอาจจะยังดูเท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้นนิดหน่อยจากดอกเบี้ยอันน้อยนิด แต่อำนาจในการซื้อของมันกลับถูกเงินเฟ้อกัดกินจนเหลือมูลค่าจริงไม่ถึงแสน ยิ่งเก็บยิ่งจนลง ส่วนนายขอด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น และการเลือกสินทรัพย์ที่ชนะเงินเฟ้อ เงิน 100,000 ของเขาอาจจะงอกเงยกลายเป็น 200,000 หรือ 300,000 บาท โดยที่เขาไม่ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว เห็นไหมครับว่า จุดเริ่มต้นเท่ากัน แต่ความรู้ที่ต่างกันนำไปสู่ปลายทางที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว นี่คือราคาที่ต้องจ่ายของความไม่รู้ครับ
แล้วเรื่องที่น่าตกใจก็คือ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราทุกวัน ในหนังสือ Money Mastery เล่มนี้ สะท้อนให้เห็นภาพย้อนแย้งที่ชวนคิดมากครับ คนไทยจำนวนมากบอกว่าการเล่นหุ้นมันเสี่ยง การลงทุนมันน่ากลัว แต่คนกลุ่มเดียวกันนี้แหละครับ กลับมีความกล้าหาญอย่างยิ่ง ในการเสี่ยงโชคกับหวย หรือสลากกินแบ่ง ทุกวันที่ 1 และ 16 ซึ่งถ้ามองตามหลักสถิติแล้ว โอกาสถูกรางวัลนั้นยากยิ่งกว่าเข็มในมหาสมุทรเสียอีก หรือบางคนกลัวการนำเงินไปลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย แต่กลับกล้าที่จะเป็นหนี้ผ่อนของแพงๆ ผ่อนโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ผ่อนรถยนต์คันหรูเกินตัว โดยยอมจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิต หรือดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคล ในอัตราที่สูงลิบลิ่ว นี่แหละครับคือกับดัก เรากลัวในสิ่งที่ควรทำและกล้าในสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะเราขาดความเข้าใจเรื่องดอกเบี้ย และกระแสเงินสด ดังนั้นบทสรุปของช่วงนี้ที่ผมอยากจะเน้นย้ำตามที่คุณพอได้สื่อสารไว้ก็คือก้าวเลือกที่สำคัญที่สุดสู่ความมั่งคั่ง ไม่ใช่การเร่งหาเงินให้ได้เยอะๆหรอกครับ แต่มันคือการเติมความรู้ใส่สมอง ก่อนที่จะเติมเงินใส่กระเป๋า เพราะเมื่อเรามีความรู้ที่ถูกต้อง เราจะเริ่มมองเห็นลู่ทาง เราจะเริ่มแยกแยะออกว่า อะไรคือทรัพย์สินที่สร้างเงิน และอะไรคือหนี้สินที่ดูดเงิน และเมื่อนั้นแหละครับ เราจะพร้อมสำหรับการสร้างระบบที่ยิ่งใหญ่กว่า ระบบที่จะเปลี่ยนจากการที่เราต้องออกแรงวิ่งไล่ล่าเงิน มาเป็นการสร้างเครื่องจักรบางอย่าง ให้เงินวิ่งเข้ามาหาเราเอง หรือที่เขาเปรียบเปรยกันว่า มันคือความแตกต่างระหว่างการตักน้ำกับการต่อท่อประปา ซึ่งแนวคิดนี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำงานของคุณไปตลอดกาล เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้าครับ
ตักน้ำกับต่อท่อประปาสองคำนี้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยครับ ในหนังสือ Money Mastery คุณพอเปรียบเทียบว่า Active Income หรือรายได้จากการทำงาน มันก็เหมือนกับการที่เราต้องหิ้วถังน้ำเดินไปตักน้ำจากบ่อมาใส่ตุ่มที่บ้าน วันไหนเราขยัน เราก็เดินหลายรอบได้น้ำเยอะ แต่วันไหนเราป่วย เราเหนื่อย หรือเราอยากพัก น้ำในตุ่มก็จะไม่เพิ่มขึ้น เผลอๆ ถ้าหยุดตักนานๆ น้ำก็อาจจะหมดตุ่มได้ เพราะเราต้องกินต้องใช้ทุกวัน นี่คือชีวิตที่ต้องเอาเวลาและแรงกายไปแลกเงินครับ ซึ่งมันมีเพดานจำกัด เพราะคนเรามีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ passive income มันคือการยอมเหนื่อยหนักหน่อยในช่วงแรก เพื่อขุดดิน วางระบบ และต่อท่อประปาจากบ่อตรงมาที่บ้าน ระหว่างที่สร้างท่อ เราอาจจะไม่ได้น้ำเลยสักหยด เหงื่อตก เหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่พอระบบมันเสร็จสมบูรณ์ แค่เราบิดก๊อกเบาๆ น้ำก็ไหลมาเทมา โดยที่เราไม่ต้องเดินไปตักอีกต่อไป
ในบริบทของคนไทย ท่อประปาที่ว่านี้มันอยู่ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อคอนโดปล่อยเช่า ที่เหมือนเราสร้างเครื่องเก็บค่าเช่าอัตโนมัติ หรือการลงทุนในหุ้นปันผล ที่เปรียบเสมือนเราไปเป็นหุ้นส่วนให้บริษัทชั้นนำทำงานแทนเรา หรือแม้แต่ลิขสิทธิ์ทางปัญญา เขียนหนังสือ แต่งเพลง หรือทำคอนเทนต์ สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินที่ทำงานแทนเรา และนี่คือหัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้อยากจะบอกครับ เป้าหมายสูงสุดของ Money Mastery ไม่ใช่แค่การรวยมีเงินก้อนโต แต่มันคือการสร้างเครื่องผลิตเงินที่สามารถทำงานแทนเราได้ตลอด 24 ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนที่เรากำลังนอนหลับ เพื่อให้เราได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด นั่นก็คือเวลาในการใช้ชีวิตครับ แต่ทีนี้การจะสร้างเครื่องผลิตเงินให้ทำงานได้ดั่งใจ เราจำเป็นต้องรู้ความลับของเวลาและผลตอบแทนครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเงินลงทุนของเราจะงอกเงยเป็น 2 เท่า เชื่อไหมครับว่ามันมีสูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆ สูตรหนึ่งที่ตอบคำถามนี้ได้แม่นยำเหมือนจับวาง แถมยังเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณไปเลย เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาทุกท่านไปไขความลับของตัวเลขนี้กันครับ
กลับมาที่ความลับของตัวเลขมหัศจรรย์ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อครู่นะครับ สูตรคณิตศาสตร์ที่ว่านี้ในหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต คุณพอภัทรพล ยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด และมันมีชื่อเรียกว่ากฎ 72 ครับ กฎนี้ไม่ใช่สูตรคำนวณซับซ้อนที่ต้องใช้เครื่องคิดเลขอุตรุดอะไรเลยครับ แต่มันคือวิธีคิดลัดที่ช่วยให้เรามองเห็นอนาคตทางการเงินของตัวเองได้อย่างทะลุปรุโปร่ง วิธีใช้นั้นง่ายแสนง่ายครับ ให้ท่านผู้ฟังตั้งต้นด้วยเลข 72 แล้วหารด้วยอัตราผลตอบแทนที่เราคาดว่าจะได้รับ ผลลัพธ์ที่ได้คือจำนวนปีที่เงินลงทุนของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมขอยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวพวกเราที่สุดนะครับ สมมุติว่าวันนี้ท่านผู้ฟังมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง และเลือกที่จะฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ธนาคารทั่วไป ซึ่งปัจจุบันให้ดอกเบี้ยอยู่ราวๆ 0.5%ต่อปี ถ้าเราใช้กฎ 72 เอา 72 ตั้ง หารด้วย 0.5 คำตอบที่ได้คือ 144 ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ
144 ปี นั่นหมายความว่ากว่าเงินก้อนนั้นจะงอกเงยเป็น 2 เท่า เราต้องรอกันถึงชาติหน้าเลยทีเดียว ซึ่งในความเป็นจริง เงินเฟ้อคงกัดกินมูลค่าเงินของเราไปจนหมดก่อนแล้วครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามีความรู้เรื่องการลงทุนแบบที่หนังสือเล่มนี้พยายามสอน และสามารถสร้างผลตอบแทนได้เฉลี่ยปีละ 10%ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำได้จริงในระยะยาวสำหรับการลงทุนที่ดี ลองคำนวณใหม่นะครับ เอา 72 หารด้วย 10 ผลลัพธ์คือ 7.2 ปีครับ ท่านผู้ฟังเห็นความแตกต่างที่น่าตกใจนี้ไหมครับ จากที่ต้องรอถึง 144 ปี เหลือเพียงแค่ 7 ปีนิด ๆ เท่านั้น เงินของเราก็โตเป็น 2 เท่าแล้ว และถ้าทิ้งไว้อีก 7 ปี มันก็จะทบต้นวันปีเรื่อยๆ นี่แหละครับคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น ที่ทำงานร่วมกับเวลา บทเรียนสำคัญของกฎ 72 ที่คุณพอลเน้นย้ำก็คือ เวลาและผลตอบแทนคือตัวเร่งความรวยครับ ยิ่งเราเริ่มเร็ว และยิ่งเรามีความรู้ในการหาผลตอบแทนได้มากเท่าไหร่ อิสรภาพทางการเงินก็ยิ่งวิ่งเข้าหาเราเร็วขึ้นเท่านั้น ดังนั้นอย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยลงทุนครับ เพราะต้นทุนที่แพงที่สุดคือต้นทุนของการรอ แต่คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปหาผลตอบแทน 8%หรือ 10%ได้จากที่ไหน ในโลกของการเงินมันมีสนามให้เราเลือกลงเล่นมากมายครับ บางสนามเน้นความปลอดภัย บางสนามเน้นการเติบโต การเลือกสนามให้เหมาะกับจริตและเป้าหมายของเรา คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูสู่ความมั่งคั่ง เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องเครื่องมือ และการแบ่งประเภทตลาดกันครับว่า ระหว่างตลาดเงินกับตลาดทุน แบบไหนกันแน่ที่ใช่สำหรับคุณ เมื่อกี้เราทิ้งท้ายกันไว้ที่คำถามสำคัญใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะหาผลตอบแทน 8%หรือ 10%ได้จากที่ไหน ในหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต คุณพรภัทรพลได้พาเราไปทำความรู้จักกับเครื่องมือที่เปรียบเสมือนพาหนะ พาเราไปสู่เป้าหมายครับ ซึ่งในโลกการเงินนั้น เขาแบ่งสนามเล่นออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ที่เราต้องแยกให้ออกครับ อย่างแรกคือ ตลาดเงินครับ ให้จินตนาการว่านี่คือที่พักเงิน เน้นความปลอดภัยและสภาพคล่องเป็นหลัก เช่น เงินฝากออมทรัพย์ หรือเงินฝากประจำ ข้อดีคือเงินต้นไม่หาย ถอนมาใช้ได้ง่าย แต่ข้อเสียคือผลตอบแทนต่ำเตี้ยเรี่ยดินครับ เรียกว่าแทบจะแพ้เงินเฟ้อราบคาบ ส่วนอย่างที่ 2 คือตลาดทุนครับ นี่คือสนามจริงของการสร้างความมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำ เครื่องมือเหล่านี้มีโอกาสทำกำไรได้สูงกว่ามาก แต่แน่นอนครับว่ามันก็มาพร้อมกับความผันผวนที่มากกว่าเช่นกัน หลายคนมักจะถามคุณพรว่า ลงทุนอะไรดีที่สุดครับ ซื้อหุ้นตัวไหนดีคะ เชื่อไหมครับว่าคุณพรมักจะตอบกลับไปว่า ไม่มีการลงทุนไหนที่ดีที่สุดในโลกครับ มีแต่การลงทุนที่เหมาะกับเป้าหมายของคุณที่สุด ถ้าคุณต้องใช้เงินก้อนนี้ในอีก 3 เดือนข้างหน้า ตลาดเงินคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ แต่ถ้าคุณวางแผนเกษียณในอีก 20 ปีข้างหน้า การเอาเงินไปแช่ในตลาดเงินอาจจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงที่สุดก็ได้ เพราะมูลค่าเงินของคุณจะลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นสำหรับเป้าหมายระยะยาว ตลาดทุนคือคำตอบที่ใช่กว่าครับ และหัวใจสำคัญที่คุณพอย้ำนักย้ำหนา ก็คือเรื่องของ asset allocation หรือการจัดพอร์ตลงทุนครับ จำคำเตือนคลาสสิกนี้ได้ไหมครับ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว เพราะถ้าตะกร้าหล่น ไข่แตกหมดตู้แน่นอนครับ การลงทุนก็เหมือนกัน เราไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดไปกับหุ้นตัวเดียว หรือสินทรัพย์ประเภทเดียว เราต้องกระจายความเสี่ยง มีทั้งกองหลังที่เน้นความปลอดภัย และกองหน้าที่คอยทำประตูสร้างผลตอบแทน สำหรับมือใหม่ที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า โห มันดูซับซ้อนจัง จะเริ่มยังไงดี คุณพอแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า กองทุนรวมครับ ให้มืออาชีพช่วยบริหารให้เรา และใช้เทคนิคที่เรียกว่า DCA หรือ Dollar Cost Averaging คือการทยอยลงทุนเท่าๆกันทุกเดือน วิธีนี้จะช่วยตัดอารมณ์ความกลัว ความโลภออกไป แถมยังสร้างวินัยทางการเงินที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ พอเราเริ่มเข้าใจเครื่องมือ เข้าใจดอกเบี้ยทบต้น และเริ่มจัดพอร์ตเป็นแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า นี่แหละคือทั้งหมดของความสำเร็จแล้ว รวยแล้วจบ แต่คุณพอกลับบอกว่า เดี๋ยวก่อนครับ เงินเป็นสิ่งสำคัญก็จริง แต่มันไม่ใช่คำตอบเดียวของชีวิต ในบทสุดท้ายของหนังสือ คุณพอได้พูดถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะทำให้ภาพคำว่า มั่งคั่ง สมบูรณ์แบบจริง ๆ มันคือแนวคิดที่เรียกว่า Jigsaw of Life ชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่ด้านการเงินด้านเดียวครับ แล้วอีกด้านที่เหลือมันคืออะไร แล้วเราจะประกอบมันให้สมบูรณ์ได้อย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนี้ไปด้วยกันครับ
แล้วจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ว่านี้ มันก็คือสิ่งที่เรียกว่า ความสมดุลครับ ในบทสรุปของหนังสือ Money Mastery คุณพอเปรียบชีวิตคนเราเหมือนจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ ซึ่งเงินเป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งเท่านั้นครับ ขาดไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ภาพทั้งหมด ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราต่อจิ๊กซอว์ชิ้นที่ชื่อว่าการเงินเสร็จสมบูรณ์ รวยล้นฟ้า แต่จิ๊กซอว์ชิ้นที่ชื่อว่าสุขภาพ แตกสลาย หรือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ชื่อว่าเวลาและความสัมพันธ์หายไป ภาพชีวิตของเราจะเรียกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงได้ไหมครับ คำตอบคือไม่อย่างแน่นอน ดังนั้นแก่นแท้ของ Money Mastery จึงไม่ใช่แค่ศาสตร์แห่งการหาเงินให้ได้เยอะที่สุด แต่มันคือการวางแผนให้เงินทำงาน เพื่อให้เรามีอิสรภาพครับ อิสรภาพที่จะได้เป็นเจ้าของเวลาของตัวเอง อิสรภาพที่จะได้ดูแลสุขภาพ และอิสรภาพที่จะได้อยู่กับคนที่เรารัก ในวันที่เรายังมีแรงและมีลมหายใจ นี่ต่างหากคือความหมายของคำว่า มั่งคั่งทั้งชีวิต ที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะสื่อ
ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ อาจจะเริ่มมีไฟ แต่อาจจะยังลังเลว่า เงินต้นเราน้อยจะเริ่มได้จริงเหรอ คุณพอย้ำเสมอครับว่า อย่าดูถูกเงินเล็กน้อย และอย่ารอให้พร้อมค่อยเริ่ม เพราะสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในการลงทุน ไม่ใช่เงินครับ แต่เป็นเวลา ยิ่งเริ่มเร็ว พลังของดอกเบี้ยทบต้นก็จะยิ่งทำงานได้แรงขึ้น ก้าวแรกที่สำคัญที่สุด คือการเริ่มลงมือทำในวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากการออมเงินหลักร้อย หรือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งถ้าใครอยากเจาะลึกรายละเอียด ทั้งวิธีคิด วิธีการ และเครื่องมือต่างๆ แบบครบจบในเล่มเดียว ผมแนะนำให้หาหนังสือ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิต มาอ่านฉบับเต็มดูนะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย ถือเป็นการลงทุนในความรู้ที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ ผมหวังว่าสรุปหนังสือเล่มนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ช่วยเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของคุณผู้ฟังให้สดใสขึ้น อย่าลืมนะครับ เงินเป็นทาสที่ยอดเยี่ยม แต่เป็นเจ้านายที่เลวร้าย จงเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน ก่อนที่มันจะควบคุมเรา ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆในเล่มถัดไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างความมั่งคั่งในแบบฉบับของตัวเอง สวัสดีครับ